กรณีที่มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก นะคะ ชื่อกฤษณาทองอ่อนได้โพสต์ภาพตำรวจจราจรเกาะประตูรถบรรทุกน้ำมันด้านคนขับบนถนนอุดรธานีสกลนครเป็นที่น่าหวาดเสียวค่ะ กับผู้ที่สัญจรไปมา ซึ่งมีคนเข้ามาดูและแชร์เป็นจำนวนมาก เหตุการณ์นี้ค่ะ ดาบตำรวจมานะนนทภา ผู้บังคับการหมู่จราจร สภ.เมืองอุดรธานี ได้บอกว่าเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนค่ะ ขณะที่กำลังตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรที่สี่แยกบายพาสบ้านจันทร์อยู่นั้นนะคะ เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ก็ได้มีวิทยุแจ้งมาว่ามีรถบรรทุกน้ำมันขับฝ่าสัญญาณไฟจึงได้เป่านกหวีดให้หยุดและโบกไปช่องทางซ้าย แต่คนขับค่ะไม่ยอมหยุดแถมพุ่งรถใส่ตำรวจ จึงได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ติดตามไป ซึ่งรถได้หยุดอยู่บริเวณจุดกลับรถหน้าวิทยาลัยราชธานี จึงได้สั่งให้คนขับค่ะลงมาจากรถเพื่อขอตรวจสอบใบอนุญาตขับขี่ แต่คนขับไม่ยอมลง ตนจึงเกาะประตูรถไป จนมาเลี้ยวเข้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่บ้านดอนหัน ตำบลหนองนาคำ ก่อนจะเรียกคนขับมาสอบถามค่ะ ทราบชื่อคือนายอบเชยอายุ ห้าสิบสี่ ปี พร้อมกับให้การว่าได้ฝ่าฝืนสัญญาณไฟจริงค่ะ แต่ตอนตำรวจเรียกให้จอดนั้นจอดไม่ได้ เพราะมีรถพ่วงขวางอยู่ ซึ่งเจ้าหน้าที่จะได้ตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ